ก็มีอ้ายเพียงผู้เดียวเด้อไอ้จ่อย
ครับ ก๊วยเจ๋งครับ <laughs> วันนี้ก๊วยจะมาเขย่า koa la's march ครับสตรอเบอรี่ ว่าเขย่าแล้วจะออกมาเป็น choco ball หรือเปล่าครับ เริ่มเลยครับก๊วยเขย่าเลยครับ <coughs> ทำท่าเสด็จเลยก๊วย เดี๋ยวเราจะมาชมผลลัพธ์จากการเขย่าไปนะครับ ผ่านมาเกือบ2 นาทีครับ เขายังเขย่าอยู่ครับ เหนื่อยไหมอ่ะฮะ เฮ้ยนายเหนื่อยไหมอ่ะนายอ่ะ ดูเหมือนนายกำลังเหนื่อยๆใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เขย่าครับ นายเขย่าอย่างนี้นายจะได้กินหรือเปล่าอ่ะ แกมากินเป็นตัวดีกว่าไหมอ่ะนาย เขายังเขย่าต่อไปครับเขาด้วยความมุ่งมั่นของเด็กชายก๊วยเจ๋งนี่เอง ที่จะทำให้เขาได้กิน koa la's march แบบเป็นก้อน แม้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหน ระยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อของเขา คิดว่า วันพรุ่งนี้จะครบ 5,000 ครั้งหรือเปล่า เขาก็ยังไม่รู้ แต่อาจจะมีพลังเร้นลับบางอย่าง ก็เป็นได้
1 2 3
แล้วเขาก็มาอบปะกังนำสไตล์ ว่าจะได้กินหรือเปล่า เขายังไม่ยอมหยุดแค่นั้น จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย เขายังคิดอยู่ในใจว่าเขาจะได้กิน koa la's march หรือเปล่า แล้วทำไมถึงมาสั่งให้เขายืนเขย่าอยู่อย่างนี้ นี่ครับเหวียงแล้วครับจะได้กินหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่แน่เลย เดี๋ยวเราจะมาพบกับภาคจบของ koa la's march นะครับ ผ่านมาเกือบ10 นาทีแล้ว ที่เด็กชายก๊วยเจ๋งยังคงเขย่า koa la's march ต่อไป แม้ว่าจะโดนหลอกก็ตาม แต่เขาก็ยังเขย่าอยู่ครับไปถามความรู้สึกกันหน่อยครับ เฮ้ยนายธรรมนัส ครับก๊วยเจ๋งครับ ตอนนี้ก๊วยคิดว่าก๊วยจะได้กิน koa la's march ยังไงครับ
เป็นก้อนครับ
เป็นก้อนครับนะ
รู้สึกได้ไหมครับว่าเป็นก้อนครับ รู้สึกครับ
อยากเห็นอยากสัมผัสใช่ไหมครับ ครบ 5,000 ยังครับ
ครบแล้วครับ แกะเลย
ครบ 5,000 ยัง ครบยัง
ครบแล้วครับ
เฮ้ และขณะนี้ก็ได้ครบ 5,000 ครั้งแห่งการเขย่า koa la's march รสสตรอเบอรี่เดี๋ยวครับช้าๆครับช้าๆครับ
ไม่เป็นก้อนเลย
ฮะเห็นไหม เอาแกะเลยครับแกะเลยครับ แกะแล้วเทลงจานเลยครับช้าๆนะครับ
ไปครับ
ตุ๊ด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 หนึ่งก้อน ชัดๆครับเอาช้อนมาทำไมครับเนี่ย เทลงมาเลยเทเลย เฮ้ เหมือนอาหารหมาเลย อ๋อแล้วเราก็ได้ซึ่ง koa la's march
ช็อกโกบอลสตรอเบอรี่บอล
สตรอเบอรี่บอลแบบสไตล์ของคุณก๊วยเจ๋งครับก๊วยเอาชิดหน้าหน่อยครับก๊วย ก๊วยมีอะไรอยากจะบอกกับพี่น้องชาวโลกบ้างครับ
เข็ดไหมครับเข็ดมือไหมครับ
เข็ดครับ 5,000 ครั้ง
รู้อย่างนี้ซื้อมาแกะกินเป็นตัวก็ดีนะครับ เขย่าทำไมเอากินช้อนหน่อยแล้ว ต้องใช้ช้อนกินครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยเลยนะครับ
แน่ใจนะครับแล้วเทียบกับอันนี้จะอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
ทำไมถึง
อันนี้ก็ยังเป็นตัวอยู่นะครับ
Before and after ครับ
Before and after ครับ อาจจะมีพลังเร้นลับบางอย่าง ก็เป็นได้ คัด